เฟอร์นี่ขึ้นไปเลยขึ้นไปบนใบเลยให้มันลงข้างบน ก็รถพี่นี้มันเก่าจังวะ
ไปนี่มานี่มานี่พี่พีพี่พีมานี่ พี่พีมานี่มาหาผมมาหาผม
ดูเมื่อกี้ชวนกูทำไมเนี่ย
โทษครับ ไปหน่อย
มินิโหดจัดครับมินิโหดจัด
จริงว่ะจริง ไปช่วยตรงใบไปบินี้ไปช่วยตรงใบไปเพื่อนเราโดนที่ใบที่ใบ ตรงใบ
บัมดิมินิมันต้องใส่บัม เอามินิไปช่วยกัน
ชนมาชนมาชน
ลงกลับลงกลับ
มีปืนลากเสาเป็นหมามีหางค่ะ
โอ้โหทำเหี้ยอะไรกันวะคนเลยเอ้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยให้ควยกูเอ้า
ไอ้นี่ควายหลุดฝูงไอ้สัตว์เลย
เหี้ยหิวอ่ะมึงอ่ะหิวเหรอไอ้สัตว์ หิวแล้วครับสุดหล่อสุดหล่อหิวเหรอ
ขอโทษไม่มีสักคำ25
มากันต้องศพเอง